สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ YouTube ช่องนี้ค่ะ ในช่องแค่อยากเล่า by Nok ค่ะ วันนี้นะคะนกก็พาคุณผู้ชมค่ะ มาเที่ยวที่นี่ค่ะ ที่คาราวานคลับค่ะ เขาใหญ่ ที่นี่นะคะก็จะเป็นรีสอร์ทอารมณ์สไตล์รถบ้านค่ะ ก็คือเนื่องจากว่าปลดล็อกดาวน์ออกนะคะ จากพื้นที่สีแดง เราก็ได้ผ่อนคลายกันบ้างนะคะ ก็มาพักผ่อนกันที่เขาใหญ่ค่ะช่วงนี้นะคะสไตล์การไปเที่ยวแบบแคมปิ้งอะค่ะ ก็กำลังมาแรงนะคะ บางคนชอบไปกางเต็นท์บางคนก็ชอบที่พักแบบเป็นรถบ้านนะคะ นกก็เลยลองชวนครอบครัวนะคะ มาเที่ยวแบบสไตล์รถบ้านกันดูนะคะ อันนี้เป็นวิวโดยรอบนะคะ แบบที่นกเห็นเลย นี่ค่ะ นะคะ ก็เป็นแนวสไตล์รถบ้านนะคะ ที่นี่ ก็มีเตาปิ้งย่างบาร์บีคิว แล้วก็ถ้าตอนเย็นเราสามารถสั่งมีเซตหมูกระทะด้วยนะคะ ถ้าใครมีเครื่องครัว ก็มีที่ล้างจานให้ด้วยค่ะ ที่นอกจากนอกตัวรถนะคะ ก็มีที่ล้างจานเป็นจุดๆที่ทางรีสอร์ทเขาเตรียมไว้ให้ค่ะ ที่พักรถบ้านนะคะ ก็จะมีหลายราคาค่ะ นกไม่ชัวร์เหมือนกันก็ต้องลองติดต่อถามกันเอานะคะ ทางใน Facebook ก็มีค่ะ ก็พิมพ์คำว่าคานิวัลเขาใหญ่นะคะ ก็จะมีแบบที่พักสำหรับ 4 คนที่ไม่มีอ่างจากุชินะคะ ก็มีแบบ2 คนที่ไม่มีอ่างจากุชิเหมือนกัน แล้วก็มีแบบ4 คนที่มัน มีอ่าง จากุชิด้วย แล้วส่วนของนกที่จองในคืนที่ผ่านมาค่ะ จริงๆนกมาถึงตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะคะ ก็เป็นแบบที่มามีอ่างอาบน้ำอะค่ะจากุชิ เพราะว่าจริงๆปกตินกจะชอบที่แบบมีสระว่ายน้ำด้วยอะไรอย่างนี้ แต่ว่าในช่วงที่ล็อกดาวน์อะค่ะ ส่วนใหญ่รีสอร์ทส่วนใหญ่ก็จะ ปิดพวกของใช้ส่วนกลางทั้งหมด เช่นฟิตเนสหรือว่าสระว่ายน้ำอ่างอาบน้ำค่ะ แต่ว่าใน rate ของ 2,500 นะคะ ก็ คันก็ไม่ได้เล็กนะคะ เท่าที่ดูเนี่ยก็คันใหญ่เหมือนกัน แต่เนื่องจากว่าเป็นที่พักที่เต็มแล้วนะคะนกก็เลยไม่ได้สามารถเข้าไปตรงนั้นได้เนาะ ก็จะมีห้องน้ำ1ห้องน้ำแล้วก็1เตียงนอน นอกจาก1เตียงนอนก็จะมี จุดที่วงทีวีค่ะ แล้วก็มีเครื่องปรับอากาศ อันนี้คือบรรยากาศรอบๆนะคะ ก็เป็นที่พักสำหรับคนที่ชอบสไตล์รถบ้านค่ะ นี่นะคะเป็นโซนถึงบ้านพักที่นก จองไว้แล้วนะคะ เป็นหลังที่10ค่ะ ตรงนี้เป็นทางเข้าของที่จอดรถนะคะ เขาก็จะเข้าทางด้านหลังอีกฝั่งหนึ่งอะค่ะ นี่คันนี้เองที่นกพัก นะคะ เรามาดูบรรยากาศนะคะ อาจจะรกๆหน่อยนิดนึงเพราะว่านกมาถึงตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วค่ะ นี่มีอ่างจากุซซี่ด้วย เมื่อคืนนี้ก็ นอนเล่นตีฟองไปแล้วแต่ตอนเช้ากลัวเก็บของไม่ทันก็เลย ไม่ได้นะคะ นี่บรรยากาศรอบนอกนะคะ สามารถทานข้าวไป มองวิวเขาได้ค่ะ เราก็จะติดกับ รีสอร์ทอีกรีสอร์ทหนึ่งค่ะที่ชื่อว่าอีสานอีสานค่ะที่เพิ่งเปิดใหม่กำลังดัง นี่เป็นประตูรถนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน นี่มีที่นอน2ที่นอนนะคะเพราะว่า เราสำหรับ4คนก็จะมีรถคันอื่น ก็จะเป็นแบบ ที่นอน1ที่นอนนะคะที่พัก2คนอีกส่วนหนึ่งเขาก็จะเป็นโซฟาเบสนะคะ ก็จะมี ตู้นะคะไว้เก็บ กดสวิตช์นี่อุปกรณ์ข้าวของนะคะเก็บจานชามได้ ซิงค์ อ่างล้างมือสไตล์รถบ้าน มีเตาแก๊สเตาอบนะคะมีตู้เย็น ในตู้เย็นเนี่ย ก็จะแถมน้ำให้ด้วย4ขวดนะคะพอดีทานไป2ละ ก็ อันนี้ ไม่รู้อะไรนะคะเครื่องอะไร เทอร์มาติก นะคะแล้วก็จะมีพัดลมให้ มีทีวีเป็นจานดาวเทียมให้ค่ะ แล้วก็มีปลั๊กไฟถามว่าปลั๊กไฟเยอะไหมเยอะค่ะสำหรับ สายที่เอาไว้ ชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์อะค่ะ แล้วก็มีปลั๊กต่อให้ด้วยนะคะ แล้วก็ของเก็บ มี แอร์นี่อันนี้ที่นอนอีกที่นึงนะคะ ก็จะมีม่านสำหรับรูดขึ้นปุ๊บมันก็จะ เป็นแบบนี้ อ้าว ไม่มีแรง รูดลงก็จะเป็นมุ้งลวดพอรูดขึ้นก็จะเป็นบานเกล็ดที่ปิดทึบนะคะ แล้วก็ มี ตู้เสื้อผ้าค่ะไว้สำหรับใส่เสื้อผ้า ระบบไฟในนี้อะค่ะก็เขาจะมีสวิตช์ตัวนี้ แล้วแบบเปิดไฟข้างนอกกับปิดไฟข้างนอกนะคะ แล้วก็ถ้าไฟหัวเตียงเขาก็จะมีสวิตช์ตัวนี้ ปิ๊ง อันนี้ดีกว่า อันนี้ง่ายหน่อยเพราะว่าเรามีแรง นี่ อันนี้สำหรับตอนกลางคืนเราอยากจะปิดไม่ให้แสงจากข้างนอกเข้านะคะ แต่ถ้าเราอยากจะเปิด Open Air ค่ะ ก็จะมี ราวเปิดแล้วก็ มีมุ้งลวดให้สำหรับ กันยุงเข้า แต่ตอนนี้เราข้างในมีแอร์ค่ะ นะคะก็จะนอนชมสระ จากุชิได้ มุมมองฝั่งหัวเตียงนะคะ ก็จะเห็น วิวด้านนอกที่เป็นลานจอดรถ ลานจอดรถเนี่ย มันจะมีด้านหน้ากับเข้าทางด้านหลังได้นะคะ ก็ส่วนนกก็จะขับมาทางด้านหลังค่ะ แล้วก็มาจอดตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมารีวิวตรงส่วนห้องน้ำกันนะคะ เป็น อาจจะรกนิดนึง อันนี้กางเกง คุณสามี ไม่มีถังขยะ นะคะ แล้วก็ shower ค่ะ ห้อง เล็กหน่อยหนึ่ง ที่นี่เขาก็จะมีสบู่แชมพูอะไรให้นะคะ แต่ส่วนตัวชอบพก ไปเองมากกว่า นี่ก็คือความกว้าง ประมาณนี้แหละ เข้าไปได้หนึ่งคน นี่ถ้าเดินออกจากห้องน้ำนี่ก็จะเป็นมุมมองอีกมุมมองนึงนะคะ ที่เดินเข้ามาทางครัว ก็จะถึงประตูเปิดปิดนะคะ เวลาเราเปิดเราก็จะหมุนมาทางสีเขียวอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าหมุนปิดล็อก ก็เขาก็จะหมุนมาทางสีแดง ประมาณอย่างนี้ ไฟนะคะก็มี ปลั๊กไฟเสียบ จริงๆเมื่อคืนถอดออกแหละ เพราะว่ามันเป็นไฟนี่ LED ไว้สำหรับตอนกลางคืนค่ะ มุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งไปอีก เห็นไหมคะ เป็นไฟ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายเก็บเอาไว้ เพราะว่าเมื่อคืนมาถึงก็ ทั้งหิวทั้งเหนื่อย นี่ก็เป็นสำหรับเราสั่งหมูกระทะแล้วก็เช็คเอาท์เมื่อคืนก็สั่งอะนะคะ
นี่ครับ
ก็เป็นหมูกระทะชุดเล็ก
หมูกระทะ
ทานกันในครอบครัวค่ะ อันนี้นะคะนกก็ไม่ได้ใช้ไมค์นะคะ ก็ลองพูดสดดูนะคะ ทดสอบโทรศัพท์ใหม่ด้วย เนื่องจากว่ามันมีปัญหาโทรศัพท์นกโดนน้ำเข้าอะค่ะ มันก็เลยเจ๊งบงอะค่ะ เดี๋ยวนกอาจจะมารีวิวอีกทีนึงในเรื่องเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถืออีกทีนะคะ ไว้เป็นความรู้อะค่ะ ไว้เป็นข้อคิด แต่เดี๋ยวก่อนหน้านี้วันนี้นกพาไปคุณผู้ชมไปเที่ยวก่อนดีกว่าค่ะ เรามาขอรีวิวสถานที่นี้ก่อนนะคะ ก็คือคาราวาน รถบ้านเขาใหญ่เนี่ยค่ะ ที่นี่เป็นยังไงบรรยากาศเป็นยังไงนะคะ โดยรวมเท่าที่นกดูนะคะ ในเรทที่พักของนกก็คือ 3,000 บาทนะคะ พักได้4คน มี2เตียงใหญ่ มี1ห้องน้ำนะคะ มีเครื่องปรับอากาศแล้วก็ทีวีตู้เย็นนะคะ เราขออนุญาตถอนอากาศนะคะ เป็นว่าเดี๋ยวนกจะขออนุญาตรีวิวก่อนละกันนะคะว่า นกมาพัก ที่นี่เป็นยังไงบ้างคาราวานเขาใหญ่นะคะ1คืน ทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียเขาไม่ได้จ่ายนะคะก็คือจ่ายเองนั่นด้วยว่าอย่างที่บอกค่ะว่าช่วงนี้ก็คือมีคนที่เขารีวิว ชอบในเรื่องการแคมปิ้งค่ะแล้วก็ใฝ่ฝันนะคะอยากจะมีรถบ้านสัก คันนึงนะคะแล้วก็ขับไปเที่ยวตามชายหาดหรือว่าตามป่าเขาแล้วก็นอนบนรถบ้านนะคะหรือว่าไปกางเต็นท์นะคะเพื่อเสพบรรยากาศธรรมชาติค่ะนกก็เป็นคนหนึ่งที่มีความใฝ่ฝันนะคะว่าเฮ้ยชีวิตนึงอยาก เหมือนดูหนังฝรั่งนะคะแล้วก็มีรถบ้าน1คันแล้วก็ขับไปนะคะแล้วก็ไปแคมปิ้งกับครอบครัวค่ะ เราก็ลองมารีวิวเนื่องจากน้องไม่เคยเสพบรรยากาศเลยก็เลยลองเลือกที่นี่นะคะเป็นที่พักครั้งแรก ที่เป็นรถบ้านปกติก็จะพักเป็นแนวรีสอร์ทเป็นโรงแรมอะไรเงี้ยค่ะ ก็ข้อดีของที่นี่นะคะก็คือพนักงานก็บริการดีค่ะเป็นกันเองถ้าเรามีอะไรส่วนใหญ่ก็จะ ให้เราอะค่ะโทรศัพท์ไปหาแม่บ้านนะคะแม่บ้านก็จะดูแลจัดหาให้นะคะแล้วก็ มีอาหารเช้าให้ซึ่งอาหารเช้าก็ดีมากๆนะคะก็เป็นข้าวต้มกุ้งนะคะก็มีกุ้ง3-4 ตัวได้แล้วก็มีผลไม้ให้ด้วยถือว่าคุ้มค่าค่ะคุณสามียังบอกว่าคุ้มค่านะคะ บรรยากาศแอร์ที่นี่เย็นเตียงนุ่มมากค่ะปกติไปนอนโรงแรมบางโรงแรมนะคะเตียงมันจะเป็นแบบเตียงสปริงแข็งๆเด้งๆแปลกๆแต่เตียงที่นี่นุ่มมากค่ะเหมือนเตียงดูดวิญญาณได้เลยนะคะก็นอนแล้วก็ ถ้าเราปรับแอร์เย็นๆมีผ้าห่มอุ่นๆมีเตียงนุ่มๆนะคะก็นอนสบายค่ะนอนกับลูก2คนนะคะคุณสามีก็อาจจะนอนอีกเตียงนึงนะคะ ก็คุณสามีก็นอนสบายค่ะที่นี่เอาข้อดีก่อนนะคะก็มีเขาเรียกว่าที่ล้างจานค่ะแล้วก็มีบริการหมูกระทะนะคะซึ่งราคาไม่แพงอย่างที่ชุดเล็กที่นกจองไปเมื่อคืนนี้นะคะก็เป็นชุดละ400 บาทก็ถือว่าราคาไม่แพงราคาตามปกติเรทปกติทั่วไปตาม คือตามจริงนกคิดว่าเฮ้ยมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ อาหารพวกเนี้ยเขาน่าจะแบบอัพราคาที่มันแพงค่ะแต่ที่นี่ถือว่าราคาเหมือนแบบปกติที่ขายตามบ้านทั่วไปของเราอะค่ะ400ได้หมูเยอะมากแล้วก็ได้ผักเยอะค่ะแล้วก็ทำให้อิ่มมากนะคะตอนแรกกะว่าเฮ้ยชุดเล็กเราจะพอสำหรับครอบครัวไหมก็ แต่ว่าเครื่องดื่มเขาก็ไม่ได้ห้ามนะคะเราสามารถเอาเครื่องดื่มมาทานเองได้แล้วก็สั่งเป็น เซตหมูกระทะนะคะแล้วก็ น้ำแข็งที่ทางรีสอร์ทจัดไว้ให้นะคะก็ อาจจะจ่ายค่าที่เขาช่วยเตรียมอุปกรณ์ให้ เขาที่นี่ก็มีเตาปิ้งย่างนะคะสำหรับใครที่อยากมากับเพื่อนมากับแฟนนะคะมาแคมปิ้งแล้วก็อยากทำบาร์บีคิวนะคะปิ้งย่างกินกันเพราะว่าถามเอาจริงนะคะเวลาพี่มาเที่ยวป่าเที่ยวเขานึกถึงอะไรคะก็ต้องนึกถึงหมูกระทะใช่ไหมคะหรือไม่ก็นึกถึงบาร์บีคิวค่ะอะไรที่มันทานง่ายๆแล้วก็แบบ อยู่ด้วยกันกับครอบครัวกับคนรักก็อบอุ่นค่ะอันนี้คือข้อดีนะคะเตียงนอนสบายแอร์เย็นเฉียบเลยนะคะทีนี้ ก็ราคาก็ถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลค่ะ มิตรภาพพอสมควรนะคะ แล้วก็ข้อเสียกันบ้างค่ะ คือทุกที่ไม่ได้เป็นจำเป็นว่าจะต้องมีทั้งข้อดีหมดทุกอย่างมันก็จะมีข้อดีข้อเสียไว้สำหรับที่เราปรับปรุงกันนะคะ ข้อเสียเท่าที่นกพบนะคะ มันอาจจะเป็นโดยความรู้สึกส่วนตัวก็ได้ ไม่จำเป็นว่ามันเป็นข้อเสียโดยของรีสอร์ทเนาะมันเป็นแค่ความรู้สึกส่วนตัว เพราะว่าเราอาจจะเคยไปพักที่โรงแรมมันมีความกว้าง ความโอ่โถงนะคะ ของห้องพักใน rate แบบ 3,000 up อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นห้องที่ส่วนใหญ่จะเป็นห้องกว้างนะคะ เตียง 6 ฟุตอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ห้องน้ำกว้าง มี shower ที่นี่อาจจะรู้สึกคืออารมณ์ของความเป็นรถบ้านค่ะ ทุกอย่างมันจะคับแคบไปหมดทั้งอ่างซิงค์ล้างมือ ซึ่งบางทีถ้าเราเปิดน้ำแรงไปน้ำมันก็กระจายไปทั่วใช่ไหมคะ มันก็เลยดูว่ามันก็ไม่เชิงว่าเป็นข้อเสียนะ แต่มันเป็นแค่ความรู้สึกว่าเฮ้ยอารมณ์ของรถบ้านเป็นแบบนี้คือหนึ่งมันอาจจะมีการเลอะเทอะได้ คือรถมันมีความแคบค่ะ ความจำกัดของพื้นที่ แล้วก็เวลาการดีไซน์นะคะ เครื่องอำนวยความสะดวกก็เพื่อให้เหมาะกับบริบทของรถ ถ้ายิ่งเราอยากจะให้มี accessory ที่มันครบถ้วนนะคะ เราก็ต้องอาจจะต้องย่อขนาดของ accessory นั้นลงนะคะ จัดมุมการเข้ามุมอะไรต่างๆนะคะ เพื่อให้เพิ่มพื้นที่ใช้สอยเพิ่มมากขึ้น อย่างเราอยากมีทีวีมันก็จะกินพื้นที่ของในรถไป อยากมีเตียงมี2เตียง ที่นี่มันก็เลยกินพื้นที่ไปอะค่ะ แล้วก็ยังมีอ่างล้างมืออยู่ ดังนั้นการที่ทำอ่างล้างมือที่จะใหญ่โตหรือว่าทางเดินที่ใหญ่กว้าง มันก็ทำไม่ได้ค่ะ มันเป็นข้อจำกัดของรถบ้าน ดังนั้นเราก็ไม่เชิงว่าเป็นข้อเสียของรีสอร์ทนะคะ มันเป็นข้อจำกัดของการพักแบบรถบ้านอย่างนี้ดีกว่าค่ะ ก็ห้องน้ำก็เล็กค่ะ ถ้าใครแบบค่อนข้างจะเป็นแบบ panic นิดนึงนะคะว่าไม่ชอบความเล็กรู้สึกอึดอัดเวลานั่งห้องน้ำอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะรู้สึกแบบอารมณ์นั้นนะคะ แต่ว่าถ้าคนที่ไม่ได้คิดมากอะไร ที่นี่ก็ถือว่าใช้ได้ห้องน้ำสะอาดนะคะ กะเขาเรียกว่า shower ค่ะ จุดก็คือสามารถเข้าได้แค่คนเดียวห้องเดียวนะคะ เล็กๆ ก็คือที่แขวนผ้าก็มีแค่อันเดียว มันก็ไม่ได้มีที่แขวนผ้าเยอะเหมือนตามโรงแรมใช่ไหมคะที่จะมีราววางไว้ให้เยอะ ที่จุดตากผ้าก็อาจจะมีน้อยค่ะ แต่ก็ดีตรงที่เก้าอี้ของโรงแรมเนี่ยข้อดีของมันเหมือนกันนะว่ามันแขวนได้ข้างหลังมีราวเหล็กเล็ก ๆ นะคะนกก็เอาขอห้อยผ้าค่ะ เกี่ยวเอาไว้ แล้วก็ในนี้ก็ยังมีตู้เก็บเสื้อผ้าก็ถือว่าใช้ได้อยู่ค่ะ ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นข้อเสียของรีสอร์ทนะมันถือว่าเป็นข้อจำกัดของรถบ้านดีกว่าค่ะหนึ่งว่ามันคงจะทำพื้นที่ห้องน้ำให้ใหญ่กว่านี้ไม่ได้อะไรเงี้ย เพราะว่าข้อจำกัดของเราอยากได้มีเตียงนอนใหญ่ๆ2เตียงยัดเข้าไป แล้วก็ข้อเสียอีกอันหนึ่งดีกว่าค่ะ ที่เป็นข้อเสียจริงๆก็คือ ไม่มีพรมเช็ดเท้าค่ะ คือมันมีพรมจริงๆนะหน้าบ้านแบบพรมดักฝุ่นนะคะ ซึ่งแต่ว่าอย่างที่นี่ค่ะ ตรงจุดนี้เนาะมันก็จะมีจากุซี่ใช่ไหมคะ เวลาเราลงอ่างอาบน้ำเสร็จ เราก็ต้องเดินลุยเพื่อไปเปลี่ยนเสื้อผ้าด้านในใช่ไหมคะ เราไม่มีพรมเช็ดเท้าค่ะดังนั้น ก็คือเท้าเราอาจจะมีส่วนที่เปียกนะคะ แล้วก็เดินเข้าไปในห้อง ซึ่ง อาบน้ำเสร็จอาบน้ำออกมาจากห้อง ก็เปียกเท้าค่ะ ดังนั้นพื้นห้องน้ำนะคะ แล้วก็พื้นห้องระหว่างทางเดินของในรถบ้านก็จะเปียกๆแฉะๆ เวลาที่ถ้าเราเปิดแอร์ไม่แรงนะคะ มันก็นานกว่ามันจะระเหยแห้งไปค่ะ แต่ถ้าเราเปิดแอร์แรงๆ มันก็จะหนาวนิดนึงนะคะ แต่ว่ามันก็จะแห้งเร็วหน่อยนึง อันนี้คือข้อจำกัดก็คือ 1 มันไม่มีผ้าไว้สำหรับเช็ดเคาน์เตอร์ อย่างที่นกบอกก็คือ มันมีจุดซิงค์น้ำใช่ไหมคะ ก็ขาดจุดตรงนั้นไป แล้วก็ขาดพรมเช็ดเท้าด้านนอกกับด้านใน ตรงจุดอย่างน้อยควรจะมีตรงทางเข้าออกห้องน้ำ กับตรงประตูทางเข้าอะไรเงี้ยค่ะ สัก2พรมก็กำลังดีค่ะไว้สำหรับเช็ดเท้าที่เราตัวเปียกเดินเข้าไปกับอาบน้ำเสร็จออกมาค่ะ แล้วก็ถังขยะที่นี่ก็จะมีถังขยะจุดเดียวก็คือจุดห้องน้ำนะคะ เป็นถังเล็กๆ ดังนั้นก็คือถ้าเราไม่ได้ซีเรียสเลยนะคะ เราก็อาจจะต้องพกถุงขยะมาเอง ก็เอาถุงขยะวางไว้ข้างหน้าบ้านหรืออะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ทิ้งขยะหน้าบ้านเอา หรือว่าเอาวางไว้ข้างในแล้วก็ทิ้งเอา แล้วก็คือหาถุงขยะมาเองดีที่ว่าเราไปซื้อของมาก็ยังเหลือถุงพลาสติกไว้ค่ะ คือเราไม่รู้ว่าที่นี่ไม่มี เราก็เลยไม่ได้เตรียมอะไรขนาดนั้นเนาะ แล้วก็ ด้วยความเป็นคนขี้เกียจที่แบบคอยทิ้งขยะต้องไปทิ้งในห้องน้ำอะไรเงี้ย เราก็ไม่เป็นไร แล้วก็ทิ้งใส่ถุงพลาสติก ของเราเองที่เรามีเนาะ อันนี้ก็จะถือว่าเป็นข้อด้อยนิดนึงในความรู้สึกของเราเฉยๆนะ ในความรู้สึกของเราเฉยๆอีกอันนึงค่ะ ก็คือ สายชำระค่ะ Amazing ค่ะ สายชำระของที่นี่นะคะ มันจะติดอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ คือคนดีไซน์เขาดีไซน์มาซ้ายมือ ปกติแล้วสายชำระนะคะ ก็คือมันจะอยู่ขวามือของเราตลอดเวลาที่เราสังเกตอยู่ห้องน้ำบ้านเรานะคะ เวลาเราฉีดชำระก้นของเรานะคะ เราก็จะใช้มือขวาในการฉีดใช่ไหมคะ มือซ้ายในการล้าง เสร็จแล้วพอถ้าเราใช้ มันติดมาที่มือซ้าย เราต้องใช้มือซ้ายนะคะ ฉีดแล้วมือขวาล้าง มันก็จะรู้สึกแปลกๆ บางทีก็รู้สึกว่าเราล้างไม่ค่อยเกลี้ยงนะคะ อาจจะแล้วก็หัวสายชำระมันเล็กๆนิดนึง ก็จะรู้สึกแบบว่า ไม่ขาดความมั่นใจ แล้วก็ ถ้าเราจะเปลี่ยนมือค่ะ ก็คือเราต้องโยงสายทางด้านซ้ายนะคะ มาให้มือขวาจับ แล้วก็เอามือซ้ายเราล้างอีกทีนึง มือเราก็จะไขว้กันอย่างเงี้ยสองอัน ล้างไปล้างมา <laughs> ถูกใจเหลือเกินว่าใครเป็นคนดีไซน์นะคะ เพราะว่าโดยปกติแล้ว นกก็ไม่แน่ใจถ้าเกิดคนถนัดซ้ายเขาอาจจะทำได้นะคะ ก็คือฉีดชำระด้วยมือซ้ายแล้วก็ใช้มือขวาในการล้าง แต่สำหรับคนแบบนกในที่ถนัดขวาแล้วมีสายชำระที่อยู่ทางด้านซ้ายเนี่ยมันจะไม่ถนัดนะคะ ต่อไปนะคะ ก็ น้ำค่ะฝักบัวนะคะน้ำถามว่าน้ำที่นี่แรงไหมก็แรงพอประมาณนะคะเขาน่าจะมีแบบว่า ปั๊มอยู่อะค่ะ น้ำ shower ค่อนข้างแบบโหแรงมากแรงจนเจ็บหัว <laughs> แรงจนแบบฉีดมาสระผมเจ็บหัวเจ็บหน้ามากเลยค่ะเนื่องจากไอ้ตรงรู shower มันอาจจะเล็กด้วยแล้วก็ pressure มันแรงเพราะว่าถ้าเราเปิดน้ำค่อยมันก็จะไม่เจ็บแหละค่ะแต่ว่าเราก็เป็นคนที่ชอบน้ำเยอะๆน้ำแรงๆพอเปิดแรงปุ๊บมันก็แบบ เหมือนแรงดันน้ำมาด้วยรูเข็มอะค่ะเล็กๆมันก็จะรู้สึกเจ็บเนื้อเจ็บตัวเจ็บหน้าได้ค่ะ เราที่ประทับใจเราชอบตรงนี้ค่ะ จะอ่างจากุซซี่มากนะคะก็คือ จริงๆน้องไม่เคยมีประสบการณ์ในการใช้ค่ะก็ดังนั้นการเซตค่าการปรับหมุนอุปกรณ์ทางไหนหมุนน้ำร้อนนะทางไหนหมุนน้ำเย็นนะ
อันนี้แอบเอารูปบรรยากาศตอนกลางคืนมาให้คุณผู้ชมได้ลองชมกันดูนะคะว่าบรรยากาศดีแค่ไหนค่ะ
ค่ะที่ถัดมาที่น้องพามาเที่ยวนะคะ ก็คือหน้าผาคาเฟ่ค่ะ ก็มาทางเขาใหญ่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวนกพาไปดูวิวกัน ที่นี่ก็จะมีคาเฟ่ด้วย แล้วก็มีห้องพักนะคะ ก็จะเป็นวิวของหน้าผา สวยมากเลยคุณผู้ชม มันก็จะ ปกติแล้วมาเที่ยวเขาใหญ่ก็จะเป็นวิวแบบ ภูเขาป่าใช่ไหมคะ แต่ที่เนี่ยค่ะ เท่าที่นกลองอ่านศึกษามานะคะ ก็คือว่า เป็น หน้าผาค่ะ เป็นเหมือนหินอ่อนเก่านะคะ ซึ่งเจ้าของ เขาก็นำมาทำเป็นรีสอร์ทนะคะ นี่ดูวิวนะคะ ก็จะได้อีก feel หนึ่งอะค่ะ แทนแทนเห็นไหมคะ วิว
สวยสวยจะได้เลยแหละ
ใช่ สวยค่ะ
หลุมเหมืองเก่าน่าจะเป็นประมาณนั้น
เป็นเหมืองหินอ่อนค่ะ แล้วเจ้าของเขาทำส่วนอันนี้เป็นวิวนะคะของ ห้องอาหาร วันนี้นะคะนกก็ไม่ได้มาพักนะคะแต่เพียงแต่เรามาเที่ยวคาเฟ่ดูแต่แอบว่า เห็นสไตล์การแต่งของที่แล้วแบบชอบมากค่ะ คือไม่คิดว่าเป็นคาเฟ่อะนึกว่า Artist Gallery อะค่ะหรือว่าเป็น museum art museum อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าแบบมุมมองการจัดแต่งสวนหรือว่าอะไรแบบมันดูลงตัว ลองดูแบบที่นกเห็นนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นสวนหินนะคะ แล้วก็แบบว่าดูแบบ สิ่งที่นกชอบที่สุดนะก็คือเวลาไปที่โรงแรมรีสอร์ทหรือที่เราอยากจะพักนะคะ ก็คือห้องน้ำค่ะ เนี่ยดูเข้ามาห้องน้ำนะคะกลิ่นหอมมาก แบบดูอโรมาเทอราพีมากค่ะ แล้วก็มี งานศิลปะค่ะ อยู่ในห้อง ดูแบบใส่ใจอะค่ะ ยันประตูเปิดปิดนะคะ ก็ดูแบบคลาสสิกมาก ห้องน้ำก็ตกแต่งดีอะค่ะ อันนี้เป็นแค่แบบจุด reception นะคะ ที่ไว้รับแขกเองนะคะ ยังไม่ได้แบบรวมจุดที่เขาอะ ลง เป็นบ้านพักของเขาอะค่ะ เรากำลังจะเดินพาลงไปดูข้างล่างนะคะ สวยไหมคุณผู้ชม เป็นวิวตรงฝั่งคาเฟ่เก่าอะค่ะ เนื่องจากว่าติดโควิดไปหลายระลอกนะคะ เขาก็เลยปิดตรงมุมคาเฟ่เดิมเนาะ แล้วก็ไปใช้บริการตรงข้างบนแทน อันนี้เป็นวิวของทางฝั่งคาเฟ่นะคะ ก็จะเห็นห้องพัก อีกแบบนึงอะค่ะ หนูว่าสวยมากเลยนะ ต่อให้เราไม่ได้แบบว่ามา feel แบบเที่ยวป่า แต่แบบมันดูสวยอะค่ะ การจัดมุมองศาหรือว่ามุมมองของห้องพักอะ อย่างห้องตรงโน้นอะ น้องเห็นนะคะ ก็คือ เปิดมาตอนเช้าเงี้ยดูสระว่ายน้ำมีน้ำตกลงมาค่ะ สวยอะ่ะดังนั้นแบบถ้าใครสนใจนะคะ ก็ลองมาสอบถามแล้วก็ เข้าที่พักดูนะคะ เห็นไหม อันนี้วิวข้างบนจากที่เมื่อกี้นกอยู่ไปข้างบนเนาะ อันนี้เป็นมุมมองด้านล่างบ้าง มันเป็นหุบลงมาเลยค่ะ อันนี้ที่ที่เราจะไปเที่ยวต่อนะคะ ก็คือทาราคาเฟ่ค่ะ พอเข้ามานะคะ ก็จะเสียค่าเข้าคนละ 40 บาท แล้วเขาก็บอกว่าจะเป็นค่าส่วนลดอาหารเครื่องดื่มในนี้ค่ะ จากนั้นเขาก็บอกว่าให้เราไปหาโต๊ะที่นั่งก่อน แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเขียนเบอร์โต๊ะนะคะ แล้วก็เมนู อาหาร แล้วก็ไปสั่งที่บาร์ค่ะ สั่งนะคะ เราก็จะได้คิวที่ 71นะคะ ก็เดี๋ยวเราต้องไปรอคิวข้างหน้าเพื่อรับอาหารนะคะเขาบอกประมาณ 15 นาทีอะค่ะ ตอนนี้เพิ่งถึงคิวที่ 68 นะคะ อันนี้แทนได้แล้วค่ะ อาหาร นะคะ เกี๊ยวซ่ามีชีส
อ้าวรีบกิน รีบจ้วง ช่วงนี้ก็ไม่ได้กินดี
นั่งดีๆระวังหน่อยเนอะ
ทำมันไม่หักมันไม่เอา
นั่นแหละที่กลัว
รอดคลิปเหรอ
อืม
อย่ารอ หืม อะไรอร่อย เป็นปลาใช่ไหมอร่อย หืม
ดูวิวนะคะ
ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ